หลวงปู่มั่นกำราบศิษย์หัวดื้อ พระอาจารย์สนอนาลโยเจ้าวาดวัดพุทธบูชาบางมดกรุงเทพมหานคร ท่านได้เคยไปอยู่อบรมธรรมกับหลวงปู่เทศที่รังสีที่วัดเจริญสมณกิจจังหวัดภูเก็ต และมีโอกาสรับฟังการถ่ายทอดเรื่องราวของท่านหลวงปู่มั่นภูริทัตตเถระ จากหลวงปู่เทศที่รังสีโดยตรง การที่หลวงปู่เทศมีความมุ่งมั่นปฏิบัติธรรมเพราะเห็นปฏิปทาของท่านหลวงปู่มั่นจึงไม่ท้อถอยในการปฏิบัติ หลวงปู่เทศเล่าว่าแม้เราคิดอะไรท่านก็รู้ อันนี้เป็นเหตุจูงใจให้หลวงปู่เทศมีความบากบั่นพยายามที่จะปฏิบัติธรรมในเรื่องนี้ซึ่งหลวงปู่เทศท่านอธิบายว่าท่านคิดอะไรหลวงปู่มั่นก็จะเข้าใจในความรู้สึกอันนั้นของท่านเป็นอย่างดี หลวงปู่เทศเล่าให้ฟังว่า มีโยมนำแตงโมมาถวายท่านพระอาจารย์มั่นท่านบอกเขาว่าไม่รับโยมก็ขยันขยอถามว่าทำไมถึงไม่รับ ท่านหลวงปู่มั่นบอกว่าเป็นของไม่บริสุทธิ์ โยมเขาก็ชักสงสัยที่ท่านพูดอย่างนั้นว่าของไม่บริสุทธิ์ก็เราเก็บมาจากไร่ของเราเอง ผลที่สุดจึงได้ไปดูที่ไร่ของตนปรากฏว่าเถาแตงโมมันเลื้อยมาจากไร่ของคนอื่น นี่คือประสบการณ์ที่หลวงปู่เทศเล่าให้ฟัง และอีกครั้งหนึ่งที่หลวงปู่เทศไปอยู่เชียงใหม่กับหลวงปู่มั่นนี้หลวงปู่เทศเล่าว่า ท่านพระอาจารย์มั่นมาพักปฏิบัติธรรมแถวเชียงใหม่มีชาวเขาเผ่าอะไรไม่ทราบขณะที่ท่านเดินจงกรมไปมาอยู่นั้น พวกชาวเขามาเห็นท่านพระอาจารย์มั่นแล้วถามท่านว่าทุเจ้าหาอะไร ท่านตอบเขาว่าหาพุทโธ เขาบอกท่านว่าจะช่วยท่านหาพุทโธท่านก็แนะทำอย่างนี้อย่างนี้ ชาวเขาผู้นั้นเป็นผู้ใหญ่บ้านของเผ่านั้นพอมหาพุทโธปรากฏว่าผู้ใหญ่คนนั้นเกิดความสงบมีความสว่างไสวเขาเห็นพุทโธได้พุทโธแล้วก็ดีอกดีใจชวนลูกบ้านในเผ่ามหาพุทโธซึ่งไม่รู้ภาษากันนะ แต่ท่านอาจารย์มั่นก็สามารถทำให้ชาวเขาเผ่านั้นรู้จักธรรมได้ อีกเรื่องหนึ่งหลวงปู่เทศเล่าว่า เป็นเรื่องซึ่งเกิดขึ้นที่จังหวัดเชียงใหม่เหมือนกันแต่ท่านไม่ทราบสถานที่ใดหลวงปู่มั่นเล่าว่า ตรงนั้นภาวนาดีเหลือเกินจะนั่งจะพิจารณาอะไรก็ดูสว่างไสวไปหมด แล้วท่านก็พิจารณาสถานที่นี้เกี่ยวข้องอะไรกับเรา ก็ปรากฏขึ้นในจิตท่านเล่าให้หลวงปู่เทศฟังว่าแต่ก่อนเราเคยเป็นหมูป่า เป็นหมูป่าถูกนายพรานยิงแล้วก็มาตายที่ตรงนี้ หลวงปู่เทศท่านก็ช่างจำได้กราบเรียนถามท่านหลวงปู่มั่นหลายเรื่องท่านก็เล่าให้หลวงปู่เทศฟังเสมอ มีสามเณรรูปหนึ่งมาจากอุบลราชธานีจำชื่อสามเณรไม่ได้ตั้งใจมาปฏิบัติได้ยินข่าวว่าหลวงปู่มั่นเป็นพระอรหันต์ จึงอยากไปปฏิบัติกับท่านพอไปถึงแล้วหลวงปู่มั่นคงจะรู้ในจิต ท่านก็เลยรับสามเณรไว้คราวนี้สามเณรได้ปฏิบัติไปนวดท่านหลวงปู่หลวงปู่มั่นท่านหลับไปสามเณรก็คิดว่า เอพระอรหันต์ทำไมนวดอยู่ก็ยังหลับ หลวงปู่มั่นท่านก็สวนขึ้นทันทีว่าเออเณรพระอรหันต์ไม่หลับหรอก นั่นแสดงว่าท่านรู้วาระจิตของสามเณร พระอรหันต์ไม่หลับหรอกหลับแต่ธาตุขันธ์เท่านั้นเอง ขณะนั้นหลวงปู่เทศมีความรู้สึกว่าอยากเป็นพระอรหันต์บ้างได้มาปฏิบัติกับท่านพระอาจารย์มั่น เราคิดอะไรอยู่ท่านก็รู้แล้วนำมาเทศและก็ตรงกับที่เราคิดทุกครั้ง และเรื่องราวการทราบวาระจิตของท่านเรื่องต่อมาเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นกับท่านพระอาจารย์จวนกุลเชฏโฐ แห่งวัดเจติยาคีรีวิหารภูทอกจังหวัดหนองคาย ท่านเจ้าคุณอริยคุณาทานได้มารับพระอาจารย์จวนนำไปฝากให้อยู่กับหลวงปู่มั่นภูริทตฺโตที่วัดป่าบ้านหนองผืออำเภอพนานิคมจังหวัดสกลนคร หลวงปู่จวนกุลเชฏโฐ ได้มีโอกาสศึกษาอบรมอยู่กับหลวงปู่มั่น ได้ฟังโอวาทของท่านตลอดฤดูแล้งจนกระทั่งถึงเวลาเข้าพรรษาของปีใหม่และได้อธิษฐานเข้าพรรษาอยู่กับท่านจนตลอดพรรษาที่สี่ โอวาทของหลวงปู่มั่นภูริทตฺโตส่วนใหญ่ล้วนแต่แนะนำให้ประพฤติปฏิบัติทางวินัยและธุดงค์ให้เคร่งครัด การภาวนาท่านก็ให้พิจารณากายเป็นส่วนใหญ่คือกายคตานุสติ ให้มีสติน้อมเข้าพิจารณาส่วนใดส่วนหนึ่งที่ถูกกับจริตนิสัยของตน หรือถ้าหากจิตมันไม่สงบมีความฟุ้งซ่านท่านก็ให้น้อมนึกด้วยความมีสติระลึกคำบริกรรมภาวนาว่าพุทโธพุทโธเมื่อจิตสงบแล้ว ท่านก็ให้พักพุทโธไว้ให้อยู่ในความสงบแต่ก็ต้องให้มีสติทำให้ชำนิชำนาญ เมื่อชำนาญด้วยการบริกรรมหรือชำนาญด้วยความสงบแล้วก็ให้มีสติน้อมเข้ามาพิจารณาส่วนใดส่วนหนึ่งที่ถูกจริตนิสัยของตนด้วยความมีสติ เมื่อพิจารณาพอสมควรแล้วก็ให้พิจารณาด้วยความมีสติทุกระยะไม่ให้พลั้งเผลอ เมื่อจิตมันรวมก็ให้มีสติระลึกรู้ว่าจิตของเรารวมอยู่เฉพาะจิตหรืออิงอามิตรหรืออิงกรรมฐานหรืออิงอารมณ์อันใดอันหนึ่งก็ให้มีสติรู้ และอย่าบังคับจิตให้รวมเป็นแต่ให้มีสติรู้อยู่ว่าจิตรวมเมื่อจิตรวมอยู่ก็ให้มีสติรู้และอย่าถอนจิตที่รวมอยู่ให้จิตถอนออกเองพอจิตถอน ให้มีสติน้อมเข้ามาพิจารณากายส่วนใดส่วนหนึ่งที่ตนเคยพิจารณาให้ถูกกับจริตนิสัยของตนนั้นๆอยู่เรื่อยไป ด้วยความมีสติไม่ให้พลั้งเผลอส่วนนิมิตต่างๆที่เกิดขึ้นเป็นนิมิตแสดงภาพภายนอกก็ตามหรือเป็นนิมิตภายในซึ่งเป็นธรรมะผุดขึ้นก็เห็นน้อมเข้ามาเป็นอุบายของกรรมฐานของวิปัสสนา คือน้อมเข้าสู่ไตรลักษณ์ให้เป็นอนิจจังทุกขังอนัตตาด้วยกันทั้งหมดคือให้เห็นว่าสิ่งใดสิ่งหนึ่งมีความเกิดขึ้นเป็นธรรมดาสิ่งทั้งปวงก็ย่อมมีความดับเป็นธรรมดา ดังนี้ด้วยความมีสติอยู่เสมอๆอย่าพลั้งเผลอ หรือเพลิดเพลินลุ่มหลงไปตามนิมิตภายนอกที่แสดงภาพมาหรือนิมิตภายในที่ปรากฏผุดขึ้นเป็นธรรมอุบายก็ดี อย่าเพลิดเพลินไปตามแล้วให้มีสติน้อมเข้ามาพิจารณากายให้เห็นเป็นของไม่สวยไม่งามให้เห็นเป็นไตรลักษณ์คือไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตา ไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตนไม่ใช่ของแห่งตนด้วยความมีสติอยู่อย่างนั้นเมื่อพิจารณาพอควรแล้วก็ให้พักสงบ เมื่อสงบพอสมควรแล้วก็ให้พิจารณาด้วยความมีสติอยู่อย่างนี้ คำสอนของหลวงปู่มั่นภูริทตฺโตที่พระอาจารย์จวนกุลเชฏโฐได้ฟังจึงตั้งอกตั้งใจทำความเพียรไปตามคำแนะนำของหลวงปู่มั่น การอยู่ใกล้ผู้ใหญ่ทำให้มีสติระมัดระวังตัวไม่กล้าพลั้งเผลอโดยเฉพาะการอยู่ใกล้ผู้ใหญ่อย่างหลวงปู่มั่น ครั้งนั้นพระอาจารย์จวนเมื่อไปอยู่วัดป่าบ้านหนองผือใหม่ๆใจก็อดคิดไปตามประสาปุถุชนไม่ได้ว่า เขาเล่าลือกันว่าท่านพระอาจารย์ใหญ่ของเราเป็นพระอรหันต์เราก็ไม่ทราบว่าจริงหรือไม่ถ้าเป็นพระอรหันต์จริง คืนนี้ก็ขอให้มีปาฏิหาริย์ให้เห็นปรากฏด้วย ในคืนวันนั้นเองขณะภาวนาได้ปรากฏนิมิตเห็นท่านพระอาจารย์มั่น พระอาจารย์ใหญ่เดินจงกรมอยู่บนอากาศและแสดงปาฏิหาริย์เหาะขึ้นเหาะลงอยู่ตลอดเวลา และเวลานอนหลับก็ยังฝันเห็นท่านเดินอยู่บนอากาศเช่นเดียวกันจึงยกมือไหว้ท่านว่าเชื่อแล้ว หลังจากวันนั้นได้เกิดคิดขึ้นมาว่า เขาว่าท่านอาจารย์ใหญ่รู้วาระจิตของลูกศิษย์ทุกคนจริงหรือไม่หนอ เราน่าจะทดลองดูถ้าท่านอาจารย์ใหญ่รู้วาระจิตของเราขอให้ท่านอาจารย์ใหญ่มาหาเราที่กุฏิคืนนี้เถอะ พอคิดได้ประเดี๋ยวเดียวก็ได้ยินเสียงไม้เท้าเคาะใกล้เข้ามา และกระแทกเปรี้ยงเข้าที่ฝากุฏิ พร้อมกับเสียงของท่านเอ็ดดังลั่นว่า ท่านทำไมจึงไปคิดอย่างนั้นนั่นไม่ใช่ทางพ้นทุกข์รำคาญเรานี่ คืนนั้นแม้ตัวจะสั่นกลัวแสนกลัวแต่ต่อมาก็ยังดื้อไม่หาย คืนหลังก็ยังเกิดความคิดขึ้นมาอีกว่าถ้าท่านพระอาจารย์ใหญ่เป็นผู้รู้วาระจิตของเรา เราบิณฑบาตได้อาหารมาขอให้ท่านรอเราทุกๆวัน ขออย่าเพิ่งฉันจนกว่าเราจะหย่อนบาตรท่านก่อน เป็นธรรมดาที่พระทั้งหลายพอบิณฑบาตได้ก็จะเลือกสรรอาหารอย่างเลิศอย่างดีที่สุดที่บิณฑบาตได้มาสำหรับไปใส่บาตรพ่อแม่ครูบาอาจารย์ที่เคารพ วันนั้นพระอาจารย์จวนพยายามประวิงเวลากว่าจะนำอาหารลงไปใส่บาตรท่านก็ออกจะล่าช้ากว่าเคยจนกระทั่งหมู่เพื่อนใส่บาตรกันหมดแล้วจึงค่อยๆไปใส่บาตรต่อ ภายหลังท่านหลวงปู่มั่นมีเหตุก็มักจะมีเหตุช้าไปด้วย จนพระอาจารย์จวนนั้นหย่อนบาตรแล้วท่านจึงเริ่มฉันเป็นเช่นนี้อยู่หลายวันพระอาจารย์จวนก็ชักจะได้ใจมักอ้อยอิงอยู่ทุกวัน จนเช้าวันหนึ่งท่านพระอาจารย์มั่นท่านคงเหลืออดเต็มที่จึงออกปากว่า ท่านจวนอย่าทำอย่างนั้นผมรำคาญให้ผมรอทุกวันทุกวันทีนี้ผมไม่รออีกแล้วนะ และสำหรับเรื่องการทราบวาระจิตต่อมาเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นกับหลวงปู่คำพองติโสแห่งวัดถ้ำกกดูอำเภอหนองวัวซอจังหวัดอุดรธานี หลวงปู่คำพองท่านเล่าว่าวันหนึ่งผ้านิสีธนะหรือผ้าปูนั่งมันขาด ผ้าขาดแล้วเย็บไม่อยู่ได้พื้นบ้านที่เขาทอด้วยมือซ่อมแซมก็ไม่ได้ หลวงปู่คำพองจึงนั่งคิดอยู่บนกุฏิว่าท่านครูบาวันอุตโมท่านเป็นผู้รักษาผ้าไว้ถ้าหากว่าเราขอผ้าตัดผ้าปูนั่งจะได้หรือเปล่าหนอ คิดในใจอยู่อย่างนั้นแต่หาได้ใส่ใจใดๆครั้นหลวงปู่คำพองติดโสขึ้นไปฟังเทศน์หลวงปู่มั่น หลวงปู่มั่นท่านจึงกล่าวว่า วันเอ้ยเอาผ้าท่านคำพองเขาตัดผ้าปูนั่งเน้อผ้าปูนั่งท่านคำพองขาดเย็บไม่อยู่เห็นบ่นว่ามันขาดอยู่ การหยั่งทราบวาระจิตครั้งนี้ทำให้พระอาจารย์คำพองรู้สึกตกใจวูบเหตุการณ์ครั้งนี้ถือเป็นเรื่องอัศจรรย์อย่างหนึ่งที่พระอาจารย์คำพองได้ประจักษ์กับญาณทิพย์ของหลวงปู่มั่นภูริทตฺโต นี้เป็นเรื่องที่ต้องระมัดระวังตัวเป็นเรื่องที่ทำให้เกิดความบริสุทธิ์ขึ้นส่วนหนึ่งเพราะว่าระวังอยู่ไม่ปล่อยจิตให้คิดเรื่องโน้นเรื่องนี้ให้มาก